Nhớ rong sông xia cho bé sông nhiệt gì cứ đi đi cha xả đờ. Đời nó của tu khen lúc bè tua mò sảnh tho, do tuần chạy rong cao của đề giáo o, mua luôn nung nhu nền gạo sông. Ta chỉ nó đã tỏ cản đào cho lũ chế cờ,ศูนย์การเรียนพุทธแพชชั่นอนุปริญญาชงอ้อกูเชาเก๋ก็แต่รู้จอหน้าสัวเส่งหน้าตัว กูรู้เน่งเลยอยากเปชัว กูสาวอัวอีตุนชัยโอลาหลัวลอป้าเชงกาไปอีชมห้อง ตูป้าเชงกากูตัวชื่อตัวเนี่ยก็จัวเราชงนอ ย่อบริษัท เอ ไอ เอ จำกัด เถาเกานอเหล่ากูว่าเทียเจียเชียให้เดีย เนซัวเล่งซัวตูโยป้าเชงกากูเทียวัวช่างดาว
No girl can't tell me about my mother.
Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough. Better have my money. Better have, better have, better have, better have my money. Better have my money. Better have my money. Better have my money. Don't act like you forgot. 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 Bitch better have my money. What's my name? Work, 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 work. See me I be work, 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 work. See me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my ta, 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 ta. Drive me, I deserve it. No time to have you lurking. You ain't got me if I like it. You know I dealt with the nicest. Nobody touched me like I like you. Nobody touched me in a crisis. Mm-hmm. When I wake up and I know.
nó cho nên lúc xuống mất tiền thế nào rồi của tôi khen đúng nào àกูใส่มัวเขามาแดนเจ้าหล่อวัวมีย่อยเดียอีตื่นเท่ากูเป็นเมกูยิ่งเนี่ยเห็นนะหยอเท่ากูว่าเลยกูมันจะเกตาเชียกูมันเกสอเชียแต่ให้เดียอยู่มัวจอเรา Lên tàu của chị bỏ rongแต่ชีกูสาวไว้ตัวเก่าจงเราไปจงตู้ไทยรัวชั่วเล่นเธอกู我帮你给毛说中也不贴，有呀对对我来，你帮你给炒贴，那个是我贴，那种这些那个天呐，我想到。
ชั่วหมายเลขอ นางสาวณิชกานต์ แซ่ท้าว ลยอมอแสงท่อ ชื่อชุดเจ้าโชฟ้า ธิดามังกรแห่งดินแดนบาดาล แนวคิดและคอนเซ็ปต์ในการออกแบบแบบ ผลงาน มาจากนิทานพื้นบ้านของชาวม้งเรื่อง เหนียนเก้าชัวป้า ละยอธิดามังกรผู้มีรูปโฉมและจิตใจที่งดงาม มีจิตใจอ่อนโยน แต่มั่นคงจริงใจ โดยการออกแบบผสมผสานความเป็นม้ง และการตักเย็บแบบ เรียบหรู รูปเจ้าหญิงมังกร ท่อนบนตักเย็บด้วยผ้ากันทง เขียนเทียนแต่งระบาย เสริมความอ่อนหวานและน่ารักอ่อนโยน มีหางเสื้อยาว เป็นหางมังกร แสดงถึงภูมิหลังของผู้หญิงม้งที่มีความแข็งแกร่ง และมั่นคง ตรงส่วนของชุดหางมังกร ที่ตัดเย็บ ได้อย่างสวยงามและน่า ดึงดูดใจ ด้วยสีสัน และการเพิ่มเข็มมังกร ขออภัยครับเพิ่มเกล็ดมังกร ด้วยผ้าปากมืออันปราณีตและสง่างาม
ส่วนสีมู M B I ศูนย์ O โอ้ E T R หล่อโอเคเลยเออ
Có tàu lo lù nông hai tia, có xả lý cha trâu lo lù hai tia, chỉ cho cần đỡ xia xia, cờ mưa lo ta nhia ta xia hỏi đáo sư, cả chi mù mù khổng lo xì mù ua hao lự, tới tế chờ tao nhia rong đùa.
Alright กำลังวันสุดท้ายนะ คุณคิดอย่างไรกับประโยคที่ว่าไม่จำเป็นต้องเรียนสูงสูง เพราะเรียนไปก็เท่านั้น เสียเงินเสียเวลาเปล่า ให้ไปค้าขายหรือไปทำงานต่างประเทศจะดีกว่า ก็มั่วเป๊จะวินาที
我晓着你老路农，那个都看过啥海的啊，老龙头，你是养的过，那个都看过啥海的啊，有个主没找给搞，比找给搞又找有木找找给话明天又有么呃好路我天女要，一号桥哦，又找有门机找给话明了找了也当的，我想到。
ว้าวโอเค
Lo lu nông nông hai tia, cho li cho sự chênh ua chỉ sĩ trâu xong nó bé mông chống tu ua mù ua hao lử tới tế chờ châu tua châu chỉ trò ua kế mó xia lư xia trâu bé mông thống địa tế có ua yo bé y tuôn thành công chuan đỡ lũ sạt thiên nó có mua lũ chỉ gì khi trâu có lũ dây do cỏ lỡ tàu mua hao lử đã chỉ ua thia yếu bá khó sở đầu mua lũ ninh rồng chỉ cho mù ua hao lử tới tế chờ nhỏ đế.
Alright คุณน้องก็อลุดท้ายเหรอจากเหตุการณ์แรงงานที่ม้งเราเสียชีวิตจากประเทศอิสราเอล สร้างความสะเทือนใจคนทั่วโลก คุณในฐานะที่เป็นผู้เข้าประกวด Miss Hmong Bangkok International คุณคิดว่าคุณจะสามารถแนะนำชุมชุมชนบ้านเกิดของคุณสร้างอาชีพอะไร และเพราะอะไรเพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องไปทำงานเสี่ยงภัยในต่างประเทศก็มั่วเป๊เจ้าวินาที
我操，找你老路农，那个都看好，个月开了要搞了地了我那罗这好路โลกออนไลน์วีให้เดียวว่าหลัว好路โลกออนไลน์ย่อขอเช่าว่าเมื่อที่หนึ่งจงทวนทวนเดียเตยเหาย่อลินตาขอนอที่ชีวัวจอเหลอตอนใหญ่เหลอเฉียนให้มวยที่ชิมจะเก็บหอชีจอเหลอตุเข่งขอนอที่ย่อขอว่ากูยกเคียจอเหลอว่าจองดาว
โอ้ก็เตะตัวจองเที่ยวเตะมาเตะว่าจองตอนนะตัววังกาเราจะรอบ top three เราชิเป้แรง M M B I สุนอมอท่อ ตูทีอ我勇敢了รอบ Top สาม รางวัลชนะเลิศ Miss Hmong Bangkok International ชงออเส้นหนึ่งของเรา เอ็ม บี ไอ ศูนย์ อ ชนิการแซ่เท้ามอ เราชิมอเตอร์ congratulations ดอกกระดงเชียร์เนี่ย
ทอเจอ
我讲到。
มอบมงกุฎโดยเก้าชัวเฮอ ปนสีเนลูเชียเที่ยว กับเรา เงินสดหนึ่งแสนบาท ต่อไปขอมอบป้ายรางวัลหนึ่ง
Mình gầu mô ba thơ e ba tư giờ dân ta có yếu trong gạo ta trong gạo tu gạo mong lũ gì tao gì lũ bè cha yêu nghe tàu kia cũng lòng xia mù.